วิธีการลบสินค้าออกจากตะกร้า สินค้าบางรายการเนี่ยของหมดแล้วทางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เติมสินค้าแล้ว หรือเราอาจจะไม่ได้อยากจำหน่ายสินค้าบางรายการอีกต่อไป เราไปจัดการที่ร้านของเราให้เรียบร้อยเพื่อให้เป็นระเบียบมากขึ้น ช่องพี่เปิ้ลมีข้อมูลมาบอกทุกวันไปดูกันว่าทำตรงไหน
ไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดรูปตะกร้าที่ทำสัญลักษณ์ไว้ เข้าไปกดตรงคำว่าจัดการ showcase จะเห็นรายการสินค้าที่อยู่ในร้านของเรา ถ้าสินค้าในร้านมีหลายหมวดหมู่ เราจัดร้านให้สินค้าในร้านเนี่ยมีหมวดหมู่เดียวกัน ถ้าสินค้าตัวไหนไม่เข้าพวกหรือแตกหมวดหมู่ออกไป เราก็ลบสินค้ารายการนั้นออกจากตะกร้า เลื่อนลงมาดูด้านล่างๆ จะเห็นรายการสินค้าที่ไม่พร้อมใช้งาน สินค้าที่ไม่พร้อมใช้งานอาจจะเกิดจากสินค้าหมดแล้วทางร้านค้าไม่ได้เติมสินค้า หรือร้านค้าเนี่ยอาจจะยกเลิกการทำพันธมิตร เรากดเข้าไปดูตรงคำว่าไม่พร้อมใช้งาน เขาก็จะมีรายละเอียดชี้แจงมาแบบนี้ หรืออาจจะเกิดจากที่ร้านค้าละเมิดกฎตะกร้าก็ได้ วิธีการลบสินค้าออกจากตะกร้า เดี๋ยวเราไปกดโอเคปิดคำอธิบายนี้ไปก่อน แล้วไปกด สาม จุดของรายการสินค้าที่จะลบ ขึ้นหน้านี้มาเรากดคำว่าลบรายการ เขาจะขึ้นถามอีกครั้งว่าแน่ใจไหมที่จะลบรายการสินค้านี้ออกจากตะกร้า ก็กดยืนยันลบออก สินค้ารายการนี้ก็จะหายไปจากตะกร้าของเราแล้ว วิธีนี้ทำให้เราบริหารจัดการร้านค้าได้ง่ายขึ้น
เพื่อนๆรู้แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนรู้ด้วยนะ